ครับ มื้อนี้ก็สิมีเมนูกะเพราหมูสับ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าครับ ตำพริกกับกระเทียมครับ มื้อนี้บ่ใส่พริกแห้งครับ เอาพริกสด อันนี้หมูสับ ใบกะเพราครับ หมูสับก็เพิ่งเอามาจากช่องฟรีซ ก็ยังแข็งหน่อยหนึ่งครับ เอามาแช่น้ำไว้ ก็เริ่มนิ่มแล้วครับ แต่ก็สิผัดเลย เพราะว่ามันสิสวยล่ะ <laughs> ใส่น้ำมัน เตรียมเครื่องที่เราตำไว้แล้ว มีกระเทียมกับพริกนะครับ ใส่ลงไปเลย กระทะกำลังร้อน น้ำมันกำลังร้อน ผัดให้กระเทียมหอมเลยครับ กับพริก ให้มีกลิ่นหอม กลิ่นพริกฉุนขึ้นมาเลยครับ เริ่มละ พอได้ที่ก็เอาหมูสับของเราครับ ไปผัดกับพริกเลยครับ ให้สุก หมูสับอาจจะแข็งหน่อยนึง เพราะว่าแช่ช่องฟรีซทั้งคืนครับ แต่ก็บ่หลายปานใด เพราะเอามาแช่น้ำไว้แล้ว บ่แข็งหลายปานใด เริ่มหมูแตกแล้วครับ บัดนี้ก็ปรุงเลยครับ ปรุงตามใจที่เราชอบ รสสูตรใครสูตรมัน อันนี้ใส่น้ำล้างครกก่อนครับ ก็สิมีเสียงเครื่องซักผ้านำครับ แม่เพิ่นซักผ้าไว้มื้อเช้า มันสิดังแหน่ ผมก็เลยต้องมาพากย์เอา ตอนแรกว่าสิเว้าไปนำ มันดังโพด <laughs> หมูสุกได้ที่ก็ปรุงเลยครับบัดนี้ ก็มีอันดับแรกก็ ซอสฝาเขียวครับ ใส่ตามใจชอบ ผงนัว ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยก็อร่อยครับ ผงนัวเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับ ตัดรสหน่อย น้ำตาลเสร็จ รสดี รสดีหน่อยนึงครับ ใส่ลงไป ทีนี้ก็ ร้อนน้ำมันหอย ตามสูตรใครสูตรมันครับ ดูปริมาณเอาครับ ผัดให้เข้ากันครับ หอมมากครับ ได้ที่แล้วตามด้วยสีสันหน่อยครับ ซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มสีสัน สีสันแล้วก็เพิ่มอร่อยด้วยนะครับ เพิ่มความอร่อยด้วย เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว มันแซ่บครับ หมักหมูมันสิออกสีเข้มๆ จักหน่อย เวลาผัดมาแล้ว ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอได้ที่เฮากะ อันนี้ชิมเบิ่งก่อนครับ รสชาติโอเคครับ ได้ที่แล้ว ใบกะเพราเรา ปิดท้ายครับ ใบกะเพราปิดท้าย เก็บมาจากหน้าบ้านครับ ต้นน้อยๆ แต่ว่าใบดกคือหยังนี่ <laughs> พอได้ผัด พอได้อันนี้อยู่ พอได้เอามาเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ ส่วนมากก็ทั้งแกง ทั้งต้ม ทั้งผัดนี่แหละครับ ใบกะเพรามีไว้ก็ดีครับ
เสร็จแล้วครับ เมนูเช้านี้กะเพราหมูสับ มาครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเด้อครับ ขอบคุณครับ